สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของยูกิเพ็ญผกานะคะนางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวนะคะในไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่ ห้าสิบหก นะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าแฟนๆก็ต่างประทับใจมากๆเลยนะคะกับ The Musical ในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะที่ก็สนุกแล้วก็ครบรสจริงๆแฟนๆนะคะก็ต่างชื่นชมกัน แล้วในครั้งนี้นะคะยูกิเพ็ญผกาเนี่ยเธอก็ได้มารับนะคะเป็นอีกหนึ่งบทเลยที่ถือได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะมันก็จะประมาณว่ายูกิเนี่ยนะคะเธอก็เป็นดาราดังเป็นคุณหนูอะไรอย่างนี้นะคะก็คืออยู่แต่ในกรุงเทพแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยนะคะเธอจะต้องมาถ่ายละครนะคะเป็นละครสไตล์ไทยบ้านก็คือจะต้องมาอยู่บ้านนอกต่างๆก็มาเจอกับผู้กำกับนะคะนั่นก็คือนกพงศกรนั่นเองแล้วก็เหมือนว่าที่แรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นคู่กัดกันนะคะไม่ชอบกันนั่นเองแต่ว่าหลังๆเนี่ยนะคะก็เริ่มแบบว่าจะเห็นมุมหวานๆบ้างประมาณนี้นะคะซึ่งยูกินะคะในครั้งนี้เธอก็จะต้องรับบทเป็นสาวขี้วีนเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็จะต้องพูดภาษากลางด้วยซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็ทำออกมาได้ดีมากๆหลายๆคนนะคะก็ต่างบอกว่าชื่นชอบมากๆเลยเวลาที่เธอเนี่ยรับบทดื้อๆแบบนี้นะคะแล้วก็รับบทที่แบบว่าดูซนๆดื้อๆหน่อยเธอเนี่ยมักจะเล่นได้สมบทบาทมากๆครั้งนี้นะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เธอเนี่ยก็ได้รับบทนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ทำออกมาได้น่ารักมากๆเป็นคุณหนูขี้วีนนะคะแต่ยังมีมุมน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยให้แฟนๆนะคะได้ชื่นชอบกันนั่นเองแล้วก็ครั้งนี้นะคะยูกิเนี่ยเธอก็มาในหลายๆลุคเลยซึ่งแต่ละชุดเนี่ยนะคะก็คือดูสวยมากๆแฟนๆนะคะก็ต่างบอกว่าวันนี้เนี่ยเธอมากับความสวยจริงๆเลยนะคะสำหรับไลฟ์ครั้งที่ห้าสิบหกนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่แฟนๆก็ต่างชื่นชมกันนะคะในเรื่องของ The Musical เพราะว่าอย่างทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะก็มักจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะไม่ให้แฟนๆเนี่ยได้เบื่อกันบางครั้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะมากับชุดเพชรต่างๆแต่ว่าก็ไม่ให้แฟนๆเนี่ยนะคะได้เบื่อหรือว่าดูอะไรซ้ำๆก็เลยเปลี่ยนนะคะมาเป็นในรูปแบบของ The Musical บ้างนะคะเป็นในรูปแบบของละครเวทีนะคะซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าขอชื่นชมทั้งคนเขียนบทกำกับการแสดงต่างๆอย่างนกพงศกรนะคะเป็นคนหนึ่งที่มากฝีมือจริงๆแล้วแต่ละเรื่องนะคะที่เขาเนี่ยได้มีการสอนการแสดงเนี่ยก็คือสนุกมากๆบางเรื่องนะคะที่เราเนี่ยได้รับชมกันก็จะมีแฟนฉันสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะก็มีการมาปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องนะคะให้เข้ากับรูปแบบของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ หรือว่าบางเรื่องเนี่ยนะคะก็จะมีการแต่งขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็มาปรับเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้สนุกสนาน แล้วก็ให้ศิลปินแต่ละคนเนี่ยนะคะได้มีบทบาทนะคะที่แตกต่างกันไปในแต่ละสัปดาห์นั่นเอง แล้วก็สำหรับไลฟ์ครั้งที่ ห้าสิบหก นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์เลยนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้รับชมโชว์ใหม่ๆนะคะ จากศิลปินหลายๆคนเลย ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าได้รับชมทั้งโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็ยังมีนักร้องใหม่ด้วยนะคะ ที่ได้มาแนะนำตัวในไลฟ์ครั้งที่ ห้าสิบหก นั่นเองนะคะ แฟนๆก็ต่างชื่นชมแล้วก็เอ็นดูมากๆ รวมทั้งนะคะก็ได้รับชม The Musical นะคะ สอง วันเต็มด้วย ราคาบัตรนะคะเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับครั้งนี้นะคะ ยังไงก็สามารถไปติดตามซื้อบัตรนะคะแล้วก็รับชมกันในทุกๆไลฟ์ด้วยนะคะ ถือได้ว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลย และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ